แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ
Hey baby.
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เลขเจ้ามือสะดุ้ง บนหางเดียว แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขบนหางเดียวงวดนี้ให้เน้น 245 และ 542 เน้น 245 และ 542 บนหางเดียว เจ้ามือสะดุ้ง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ต่อกันที่ใบนี้ค่ะ ชุดสรุปบนรัชนกมีโชค งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวเต็งโตดงวดนี้ให้เน้น 205 206 และ 207 ส่วนชุด 2 ตัวบนให้เน้น 05 06 และ 07 แนวทางเลขเด็ดจากรัชนกมีโชค ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นชุดเน้นเจ๊ฟองเบียร์แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขวิ่งงวดนี้ให้วิ่ง 9 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 819 เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น 819 แนวทางเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ ใบนี้เป็นเลขแม่นมาก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 2 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 และ 29 เลขแม่นมาก ใบนี้เป็นเลขแอดตี แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวเต็งโตดงวดนี้ให้ 619 และ 935 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 19 35 95 และ 93 เลขแอดตี ใบนี้เป็นเลขคุณหญิงงามใจ แนวทางรัฐบาลคุณหญิง ออกมาแล้วนะคะ ใบนี้เป็นใบที่ 2 งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 9 ให้วิ่ง 9 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 93 94 97 73 74 และ 43 ชุด 3 ตัวเต็งโตดงวดนี้ให้ 793 493 794 และ 374 เม็ดเดียวอัดหนักๆ งวดนี้ให้เน้น 394 794 และ 94 เน้นเม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น 94 แนวทางเลขเด็ดจากคุณหญิงงามใจ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขอาจารย์ชาญชัย แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้า 3 ตัวแตก งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวเต็งโตดงวดนี้ให้ 005 015 025 035 045 055 065 075 085 และ 095 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์ชาญชัย ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นหวยป้าม่วง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 620 และ 203 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 62 03 07 และ 55 แนวทางเลขเด็ดจากป้าม่วง ใบนี้เป็นชุดสรุปล่าง แนวทางรัฐบาลสัญจร งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุดสรุปล่างงวดนี้ให้ 03 07 09 23 27 29 43 47 และ 49 แนวทางเลขเด็ดจากแอดทอนตำราพารวย ใบนี้เป็นเลขพรพี่สาว แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 06 30 60 20 16 80 และ 56 ส่วนชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 250 และ 256 พรพี่สาว ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขแอดหมี แนวทางรัฐบาลสัญจร งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 8 ฟัน 8 ให้วิ่ง 8 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 81 88 และ 98 ชุดเน้นให้เน้น 98 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 198 ตัวกันให้กัน 28 แนวทางเลขเด็ดจากแอดหมี ใบนี้เป็นเลขเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 งวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้า งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 วิ่งบนงวดนี้ให้วิ่ง 2 ชุดเน้นงวดนี้ให้เน้น 725 25 และ 27 ส่วนชุดกันงวดนี้ให้กัน 039 325 538 และ 791 ส่วนชุดล่าง วิ่งล่างงวดนี้ให้วิ่ง 4 ชุด 2 ตัวล่างให้เน้น 14 84 และ 94 ชุดกัน 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้กัน 23 15 18 36 และ 83 เงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 ใบนี้เป็นชุดสรุป แอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าล่างตัวกลับ งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ ชุดสรุปงวดวันที่ 1 มีนา 66 วิ่งบนงวดนี้ให้วิ่ง 2 รอง 3 ส่วนวิ่งล่างให้วิ่ง 4 เน้น 4 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 853 349 528 และ 539 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น 53 49 37 34 42 และ 39 แนวทางเลขเด็ดจากแอดกลมเกตนุช ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เลขทิศท่าตะโก งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างเต็มๆ 80 ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 6 รอง 5 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 61 65 68 69 50 54 58 และ 59 แนวทางเลขเด็ดจากทิศท่าตะโก และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ